โอเคนะครับผมนะซึ่งวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแจกเกม Naruto Shippuden กันนะครับผมนะอ้าถ้าใครอยากได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะครับผมนะอ้าส่วนเวอร์ชั่นนี้นะครับผมนะมันก็จะมีตัวละครเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับผมนะอ้าโอเคเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึงก็แล้วกันนะครับผม นี่เลยครับผมอ่ายาโจนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะถ้าเรียกผิดก็ต้องขออภัยกันเป็นอย่างแรงก็แล้วกันนะครับผมนะอ่า โอเคส่วนนารูโตะกันนะครับผมในเวอร์ชันนี้นะมันก็จะแปลงร่างเป็นร่างทองได้นะครับผมนะร่าง อ่า <coughs> สัตว์หางนะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละมั้งนะครับผมนะอ่า โอเคนะครับผมส่วนตัวละครที่มันดึงมาให้นะครับผมก็ตัวนี้เลยนะครับผมตอนแรกๆนะครับผมมันก็จะไม่มีใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้มันก็มีแล้วนะครับผมนะอ่าโอเค อ่าไอพวกสองตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม นะอ่าโอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะอ่า ก็นะ โอ๊ยลืมไปนะครับผม โอ้ยโอเค ลืมไปนะ ที่จริงแล้วเราต้องอ่า กด คลิกสองครั้งนะครับผมนะกดสองครั้งนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม กดคลิกสองครั้งครับ ให้มันได้ หน้าตาแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นแล้วก็เริ่มเกมเลยนะครับผมมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ โคตรจะ perfect กันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะอ่า ถ้าใครอยากได้แล้วก็นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ bye ครับ bye